ลิซ่าทำคอนเทนต์กับเคนทาโร่แฟนๆแห่แซวสุดน่ารักติดต่อเป็นพระเอก เอ็ม วี กระแสฮือฮามาแรงอีกครั้งเมื่อลิซ่าได้ปล่อยคอนเทนต์ร่วมกับซากางุจิเคนทาโร่พระเอกหนุ่มสุดฮอตจากญี่ปุ่นทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นโลกออนไลน์กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อลิซ่าลงคลิปสั้นสุดน่ารักผ่านโซเชียลโดยเป็นการลิปซิงค์เพลง Chill กับหนุ่มเคนทาโร่ก่อนจะค่อยๆดึงเขาเข้ามาอยู่ในเฟรมทำให้แฟนๆตกใจและตื่นเต้นไปตามๆกันเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองมีคอนเทนต์ร่วมกัน แต่ความฟินยังไม่หมดเท่านั้น ลิซ่ายังเสิร์ฟคลิปอีกระลอกโดยครั้งนี้ใช้เพลง Lifestyle และลงแคปชั่นว่า Until next time Japan แล้วเจอกันใหม่ญี่ปุ่น ซึ่งทำให้แฟนๆเดากันไปต่างๆนานาว่าหรือจะมีโปรเจกต์พิเศษที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นเร็วๆนี้หรือไม่ หลังจากคลิปถูกปล่อยออกมาแฟนๆต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แบบถล่มทลายบางคนถึงกับบอกว่านี่คือคู่จิ้นแห่งปีและอีกหลายๆคนที่เชียร์ให้เคนทาโร่มาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอของลิซ่า เช่น ตกใจไรดีสุด คลิปลิซ่าขึ้นฟีดหรือคลิปลิซ่ากับเคนทาโร่ ญี่ปุ่นได้สัมปทานลิซ่าไปแล้วสินะ ฮือออ ติดต่อเป็นพระเอก เอ็ม วี เลยเถอะน่ารักเกินไปแล้ว เคมีดีมากนี่มันซีนจากหนังรักชัดๆ หรือจะมีโปรเจกต์พิเศษ แฟนๆตั้งตารอ จากแคปชั่น Until next time Japan หลายคนคาดเดาว่าอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษที่ลิซ่าจะกลับมาถ่ายทำในญี่ปุ่นอีกครั้ง หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่ามีการร่วมงานกับศิลปินหรือนักแสดงญี่ปุ่นเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังไม่มีการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการจากต้นสังกัดของลิซ่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ที่แน่ๆคือคอนเทนต์นี้ทำให้แฟนๆตื่นเต้นและแฮปปี้สุดๆ ลิซ่ากับเคนทาโร่เคมีดีขนาดนี้ควรมีคอนเทนต์ร่วมกันอีกไหม แฟนๆว่าไงกันบ้าง คิดว่าอยากให้เคนทาโร่มาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอของลิซ่าจริงๆไหม หรืออยากเห็น